อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้จะพามาที่ร้านชื่อว่าบรรยากาศประดิพัทธ์สิบนะคะอาหารรสชาติจัดจ้านถึงเครื่องจริงๆยำอกอีแป้นจะแตกแกงรันจวนไข่พะโล้ไข่ดำสุดท้ายอุ้ยอุ้ยหมูทอดน้ำปลามันอุ้ยยังไงต้องชิมที่บรรยากาศอร่อยเลิศค่ะ เรามาคุยกับเจ้าของร้านนะคะคุณบุญดาจันคริสนะคะคุณสิจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ ร้านของเราเป็นยังไงคะเพราะชื่อว่าบรรยากาศ
ร้านของเรานะคะเป็นบ้านไม้เก่าโบราณ นอกจากอาหารดีบรรยากาศเลิศรูปรสกลิ่นเสียงต้องมีด้วยนะคะ
นี่ไงครบเลย
ครบเลย
รูปรสกลิ่นเสียงแล้วเราต้องมาชิมไปเมนูแรกกันจ้ะ
ยำอกอีแป้นจะแตกเครื่องปรุงทั้งหมดเราอิงสูตรโบราณสูตรน้ำยำของเรานะคะจะเป็นรสชาติกลมกล่อมวัตถุดิบทุกตัวสดใหม่ส้มโอเนี่ยเราก็คัดอย่างดีส่วนกุ้งเนี่ยเราเอาเข้าใหม่ทุกวันตัวที่จะแตกก็คือยวงของส้มโอเวลาเราทานเข้าไปแล้วมันก็จะแตกปุ๊ชในปากเราเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ ไปเมนูที่สองของบรรยากาศค่ะ
แกงรันจวนค่ะ
ค่ะ
สามารถเป็นได้ทั้งหมูเนื้อไก่หมึกหรือกุ้งหลายๆบ้านก็มีหลายๆร้านอาหารก็มีแต่วันนี้ร้านอาหารบรรยากาศขออนุญาตถอดรหัสคำว่าแกงรันจวนให้ใกล้เคียงกับ
อืม ค่ะ อืม
original มากที่สุด
มาถอดรหัสแกงรันจวนที่ร้านบรรยากาศว่ามันเลิศยังไงไปอีกหนึ่งเมนูโบราณโบราณไข่พะโล้มันเด็ดยังไง
ไข่พะโล้บ้านนี้ต้องไข่ดำค่ะเนื้อซีอิ๊วต้องยิงเข้าไปในไข่ขาวเลยนะคะจนไปถึงไข่แดงเลยเราใช้เต้าหู้สดนำไปทอดก่อนแล้วจึงค่อยเอามาตุ๋น
อื ม อืม ค่ะ
สามชั้นเนี่ย layer ต้องเสมอกันส่วนไหนถ้าเป็นมันเยอะเราจะ
อืม
trim ออกทันที
โอ้ต่อสิคะอีกหนึ่งเมนูบรรยากาศ
ดอกสโหน่คั่วไข่ปลาเค็มคั่วแห้งนะคะเกรียมๆหอมๆปลาอินทรีเค็มนะคะทอดก่อนแล้วจึงค่อยใส่เข้าไปโรยเข้าไปในเมนูนี้
อืม อืม อื ม แล้วมาท็อปปิ้งด้วยกระเทียมเจียวอร่อยเรียกน้ำย่อยได้เลยสุดท้ายสิจ๊ะ
ชื่อว่าอุ้ยอุ้ยคือหมูสามชั้นทอดน้ำปลาทำไมถึงต้องอุ้ยอุ้ยเพราะว่าเวลาเมื่อทานไปแล้วเนี่ยมันกรอบมัน
อืม
crunchy มัน juicy ถึงต้องอุทานคำว่าอุ้ยขึ้นมาเลย
นี่ลีขอการันตีเลยนะคะว่าไอ้หมูสามชั้นทอดอุ๊ยอุ๊ยอร่อยจริงๆเลยเครื่องดื่มนะจ๊ะ
ค่ะ วันนี้นำเสนอสองเมนูคือเมนูอิตาเลียนโซดานะคะอีกหนึ่งจี๊ดจ๊าดตัวนี้เป็นการผสมสารระหว่างกาแฟกับน้ำโมฮิโต้สร้างความสดชื่นตื่นแน่นอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ที่ร้านบรรยากาศอย่าลืมเปิด สิบเอ็ดโมงปิด สามทุ่มแล้วอาหารรสชาติจัดจ้านจริงๆลีขอการันตีให้บรรยากาศปฏิพัฒน์สิบเป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่บรรยากาศตั้งอยู่ที่ถนนประดิพัทธ์ซอยประดิพัทธ์สิบเข้ามาหนึ่งร้อยเมตร ร้านอยู่ทางซ้ายมือ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
วันนี้ทางร้านบรรยากาศของเรามีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก เอ เอส บ้างคะคุณสิ
สำหรับลูกค้า เอ เอส นะคะ รับส่วนลดค่าอาหาร สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับประทานอาหารที่ร้านหรือสั่งกลับบ้าน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยค่ะ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมชืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ